สวัสดีค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เอ๋เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่ะ น่าจะกำลังวางแผนท่องเที่ยวกันอยู่ใช่ไหมคะ สิ้นปีนี้ไปเที่ยวไหนกันดีคะ จะขึ้นเหนือล่องใต้ ไปเที่ยวอีสาน หรือว่าเข้ากรุงไปภาคกลาง วันนี้ค่ะ มีลิสต์รายการสำคัญที่อยากจะให้เพื่อนๆได้เพิ่มเข้าไปในการวางแผนการเดินทางครั้งนี้ เดี๋ยวมาฟังกันค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เดินทางท่องเที่ยวโดยนำรถไปเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ รถจักรยานยนต์นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดในการเดินทางด้วยพาหนะส่วนตัวนั่นก็คือการตรวจเช็คสภาพรถให้พร้อมสำหรับการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง การตรวจเช็คสภาพยางนะคะ ส่วนในเรื่องเอกสารที่จำเป็นสำหรับที่ใช้ในการเดินทางของรถนะคะ นั่นก็คือพรบค่ะ อันนี้ห้ามขาดนะคะ เด็ดขาดเลย ส่วนอีกเรื่องนึงนั่นก็คือประกันภาคสมัครใจค่ะ สำหรับคนที่ทำต่อไว้แล้วเนี่ยก็โอเคสบายใจหายห่วงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่รถไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ไม่ได้ทำมาค่ะ หากจะต้องเดินทางไกลนะคะ แนะนำว่าหากเราไม่ทำเป็นชั้นหนึ่ง อาจจะแบบติดไว้แค่ชั้นสอง สองบวก สาม สามบวกก็ได้นะคะ เพราะอย่างที่เล่าให้ฟังคลิปที่แล้วเนี่ย บริการที่ทาง ประกันรถยนต์ภาคสมัครใจอ่ะจะมีแถมให้ในเรื่องของ Roadside Assistance Service นะคะ ช่วยเพื่อนๆได้ระหว่างเดินทางเนาะ เพราะว่าตรงนี้อุบัติเหตุหรือว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นบนท้องถนนเนี่ยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยนะคะ จะมีคนไปคอยช่วยเหลือเรา เรื่องที่สองค่ะ นั่นก็คือประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลค่ะ ตรงนี้นะคะมีไว้ก็อุ่นใจกว่าสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อเป็นรายปีไปแล้วเนี่ยก็ดีอย่างวันเนี้ยเอ๋มีมาตัวอย่างเนี่ยเอ่อเป็นประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งคุ้มครองการเสียชีวิตเนี่ยทุน หนึ่งแสน บาท และเพิ่มทุนให้ด้วยกรณีที่อุบัติเหตุเกิดในวันหยุดราชการรวมถึงเสาร์อาทิตย์อีก หนึ่งแสน และถ้าเกิดว่าเกิดเป็นอุบัติเหตุสาธารณะด้วยเนี่ยก็เพิ่มให้อีก หนึ่งแสน นะคะ ซึ่งค่ารักษาต่อครั้งเนื่องจากอุบัติเหตุเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ตรงนี้เราจ่ายค่าเบี้ยประกันเพียงปีละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือเฉลี่ยแล้วเนี่ยแค่วันละ เก้าสิบหก บาทเท่านั้นนะคะ แต่หากใครที่ไม่ได้อยากจะทำ ผูกมัดเป็นระยะยาวเป็นปีอะไรอย่างเงี้ย หากเราเดินทางนะคะ ท่องเที่ยวภายในประเทศโดยที่ไปกับรถยนต์สาธารณะนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อเป็นแบบประกันอุบัติเหตุการเดินทางในประเทศได้ ได้ทั้งเป็นบุคคลได้ทั้งกลุ่มนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยความคุ้มครองชีวิตนะคะ หนึ่งแสน บาท แล้วก็ค่ารักษาเนื่องจากอุบัติเหตุต่อครั้งเนี่ย หนึ่งแสน เหมือนกัน เบี้ยประกันนะคะ แค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น อันเนี้ยแนะนำไว้มีไว้อุ่นใจไม่เสียหายค่ะ ส่วนอีกเรื่องนึงที่ขาดไม่ได้เลย อยากแนะนำให้เพื่อนๆมีไว้นั่นก็คือเบอร์โทรฉุกเฉินค่ะ ไม่เสียหายอะไรเพียงแค่เราเมมไว้ในมือถือของเรานะคะ เบอร์แรกค่ะ ห หนึ่งเก้าหนึ่ง เหตุด่วนเหตุร้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในกรณีของอุบัติเหตุบนท้องถนน ถูกโจรกรรมรถ ถูกคนร้ายปล้นจี้เอาทรัพย์ หรือแม้กระทั่งการโดนแก๊งมือบอนเนี่ยขว้างปาก้อนหินใส่รถในขณะที่ขับขี่ สามารถที่จะโทรแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้ทันทีเลยนะคะ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ศูนย์กลางที่จะคอยติดต่อไปยังหน่วยปฏิบัติการที่ใกล้เคียงที่สุด แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปหาเรานะคะ ต่อมาค่ะ หนึ่งหนึ่งห้าห้า เบอร์ของตำรวจท่องเที่ยวค่ะ หากเกิดเหตุฉุกเฉินขณะเดินทางท่องเที่ยวนะคะ จะมีตำรวจที่คอยรับเรื่องเฉพาะให้เรา เบอร์ต่อมาค่ะ หนึ่งหนึ่งเก้าสอง แจ้งรถหายค่ะ เวลาที่เราเดินทางนะคะ หลายหลายรายอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ก็คือเวลาเอาไปจอดในที่สาธารณะในห้าง หรือว่าในจุดจอดรถที่อาจจะสุ่มเสี่ยงกับการมีมิจฉาชีพอะอาจจะทำให้ถูกขโมยรถได้อย่างง่ายนะคะ หนึ่งหนึ่งเก้าสอง ค่ะ แจ้งรถหาย ต่อไปนะคะ หนึ่งหกหกเก้า เจ็บป่วยฉุกเฉินค่ะ บางครั้งนะคะ การไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่เราไม่รู้จักเนี่ย หากเกิดอาการเจ็บป่วยฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย บางทีเราไม่รู้ว่าจะติดต่อใครสับสน ไม่รู้จะทำยังไง แล้วอีกอย่างเนี่ย พอต่างพื้นที่ก็ไม่รู้ว่าโรงพยาบาล หรือสถานที่ที่จะให้ความช่วยเหลือเราที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ สามารถที่จะโทรเข้าที่ หนึ่งหกหกเก้า ได้เลยนะคะ แจ้งอาการป่วยแล้วก็แจ้งพิกัดที่เราอยู่นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลเนี่ยไปยังจุดที่เราอยู่ทันที อย่าลืมนะคะ ท่องเที่ยวปลอดภัยยิ่งในช่วงนี้นะคะ นอกจากสิ่งต่างๆที่เกริ่นมาแล้วนะคะ แล้วก็การเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นการแพ็คกระเป๋าเดินทางอะไรแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญเลยนั่นก็คือการเตรียมสุขภาพร่างกายให้พร้อมนะคะ นอนหลับให้เพียงพอเวลาที่ไปก็ขับขี่อย่างปลอดภัย และที่สำคัญช่วงนี้ค่ะ เจลแอลกอฮอล์แล้วก็หน้ากากอนามัยนะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ เที่ยวอย่างมีความสุขกันในช่วงสิ้นปีนี้ ส่วนคลิปหน้านะคะ เอ๋จะมาแนะนำวิธีการป้องกันตัวจากการขายประกันทางโทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็นการขายจริงหรือขายหลอก อ่า ขายหลอกยังไง ล่าสุดมีข่าวแก๊งมิจฉาชีพนะคะ หลอกขายประกันทางโทรศัพท์และลูกค้าไม่ได้รับกรมธรรม์เลยนะคะ เราจะมีวิธี ศึกษาป้องกันแก้ไขยังไงนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ